ยินดีต้อนรับนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ กัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ถ้าคุณได้บังเอิญมาเจอคลิปนี้ เจนอยากจะให้รู้ว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใด แต่วันนี้นะคะไพ่ของเจนนะคะ ต้องการที่จะปลอบใจคุณนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเหนื่อยนะคะ อยากพักนะคะ หยุดตรงนี้สักนิดนึงนะคะ มารับฟังข้อความดีๆนะคะ จากไพ่สำรับนี้ของเจน โดยไพ่ที่เจนจะนำมาใช้ในวันนี้ก็คือ Tarot of the Divine นั่นเองนะคะ แล้วก็ Real Talk Tarot นะคะ วันนี้จะใช้ไพ่ Tarot ทั้งสองสำรับเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องการงาน การเงินนะคะ ความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตมันดูยุ่งเหยิงนะคะ หาทางออกไม่ได้ อ่า หรือว่าแบบมีปัญหาสุขภาพแล้วไม่รู้ว่าจะให้แบบว่าชีวิตมันไปต่อในทิศทางไหนนะคะอ่าบางครั้งอ่ะในการที่แบบเรามีปัญหานะคะชีวิตมากๆไอ้การที่แบบว่าเราจะไปตะบี้ตะบันแก้ไขปัญหาพยายามแบบกระวนกระวายทุรนทุรายนะคะเพื่อแบบว่าให้ปัญหามันหมดไปเร็วๆบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นวิธีที่คุณควรจะทำแต่ด้วยพลังงานนะคะยิ่งเราลนยิ่งเราแบบ ฝืนตัวเองนะคะไม่ยอมพัก มันก็จะยิ่งทำให้ทุกอย่างแย่ลงนะคะในการแก้ไขปัญหาสติและความว่างเปล่าการโฟกัสนะคะแบบ การใช้เวลาการใจเย็นอย่างเงี้ยมันถึงจะเป็นอะไรที่ ทำให้ปัญหาที่แท้จริงนะคะต้นเหตุของปัญหามันถูกสะสางค่ะเพราะว่าเราจะเข้าใจปัญหาเมื่อเราแบบสงบสตินะคะเพราะฉะนั้นไพ่ของเจนนะคะจะพาไปดูพลังงานนะว่าเพราะอะไรนะคะ ต้นเหตุอะไรถึงทำให้คุณแบบว่าเจอสถานการณ์ที่มันไม่ค่อยดีนะและการที่คุณจะแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดและแก้ปัญหาจากต้นเหตุนะคะจะทำได้อย่างไรนะก็ขออนุญาตนะคะ เปิด ใจของทุกคนนะคะเพื่อจะเข้าไปดูพลังงานที่มันซ่อนอยู่ในจิตใจของคุณนะคะเพราะฉะนั้นนะคะขอเบื้องบนนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพรักนะคะเปิดทางให้กับทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปแรนดอมนี้ ขอดูพลังงานหลักนะคะพลังงานหลักของคุณนะคะคือ คุณนะคะอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะแบบไปถึงเป้าหมายมีความรู้สึกแล้วว่าแบบเป้าหมายอันเนี้ยมันควรจะต้องได้ง่ายๆนะคะแต่ว่าเรากำลังวนอยู่ที่เดิมรู้สึกว่าเป้าหมายมันยังไปไม่ถึงทางสักทีมันก็เลยเกิดเป็นคำถามอยู่ในใจนะคะ Six of Swords ใช่ค่ะมันเหมือนรู้สึกว่าเหมือนวนปัญหาวนลูปนะคะความสำเร็จวนลูปนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีความพยายามไม่ใช่ว่าแบบ ไม่มีความสามารถมีแต่เหมือนว่ามันยังหาทางออกไม่ได้หรือยังไม่รู้ว่า ตัวเองมีจุดเด่นจุดด้อยอะไร มันก็เลยทำให้เหมือนมองมองไม่ออก มองไม่ออกว่าเพราะอะไร มองไม่ออกว่าเราเป็นอะไร มองไม่ออกว่าปัญหาที่แท้จริงมันเกิดอะไร ตอนนี้อาจจะไปโฟกัสอยู่ที่ปลายเหตุก็ได้ว่าทำไมมันยังไม่ถึงฝั่งฝันสักที ทำไมไอ้สิ่งที่คาดหวังไว้มันถึงยังไม่ได้นะคะ เราจะมาดูกันจากไพ่ใบนี้นะคะ ทำไมยังไม่ได้นะคะ หนึ่งคือคุณนะ เจนมองว่ามีเป้าหมาย มีความฝัน แต่จิตใจของคุณลึกๆอ่ะ มันยังไม่ได้มี passion มากพอ หรือเข้าใจมากพอว่าเรากำลังทำสิ่งนั้นไปเพื่ออะไร เราต้องการงานนั้นเพื่ออะไร เราต้องการเงินก้อนนั้นเพื่ออะไร หรือกำลังลังเลว่าถ้าเราได้มันมาแล้ว เราจะมีความสุขจริงหรอ เหมือนกำลังเป็นช่วงที่กำลังสร้าง question mark กำลังกังขาอยู่ในความคิดของตัวเองนะว่ามันจะทำได้จริงไหม ไอ้ความสัมพันธ์นี้ การเงินการงานแบบนี้ แบบชีวิตของเราตอนเนี้ย มันทำไปเพื่ออะไร แล้วเป้าหมายเนี้ยมีไว้ทำไม อืม เหมือนแบบยังไม่ค่อยเข้าใจตัวเองมากพอนะคะ แล้วก็หนึ่งอาจจะเข้าใจตัวเองไม่มากพอ สองนะคะ เจอคำตัดสินจากคนรอบข้างนะ เชื่อไหมว่าเหมือนมันจะไม่มีผลนะ แต่เจนมองว่าความคิดและคำพูดการกระทำของคนที่อยู่รอบตัวมีผลนะ เหมือนแบบโดนตัดสินไปแล้ว เหมือนแบบฉันจะทำอันนี้ เฮ้ยอย่าทำเลย มันไม่ดี พอฉันดูข่าว ฉันมีความรู้สึกว่าฉันอยากจะเริ่มอะไรแบบนี้ พอไปดูข่าวปุ๊บ เฮ้ย เขาบอกว่าช่วงนี้แนวโน้มไม่ค่อยดี อย่าทำเลย เก็บเงินไว้ดีกว่า อ่ะ มันก็ถามว่าเป็น mindset ที่ผิดไหม ไม่ผิด แต่ว่าเราอ่ะ มันผิดตรงไหนรู้ไหม มันอาจจะผิดตรงที่ว่าเราเก็บมาคิด แล้วมันทำให้เป้าหมายของเราอ่ะ มันถูกละเลยไปนะคะมันเหมือนแบบอาจจะมีปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในนะคะ ที่ทำให้ไม่เข้าใจและสับสนเกี่ยวกับเป้าหมายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เจนมองว่าถ้าดูจากไพ่สี่ใบนี้มองว่าพลังงานของคุณตอนนี้ไม่น่าไปต่อนะคะ อาจจะต้องกลับมาหยุดพักนะ อ่ะ เดี๋ยวดู อ่า ใช่ ช่วงนี้รู้สึกร้อนรุ่มเป็นพิเศษนะคะ เหมือนแบบมีความรู้สึกว่าอยากแก้ อยากทำนะคะ แต่ว่ายิ่งทำทุกอย่างยิ่งดีเลย์ความรู้สึกของไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกถึงว่าคุณทำอะไรแล้วแบบรู้สึกไม่ได้ดั่งใจนะคะ จะไปทำอะไรก็รู้สึกว่าโดนต้องเสียเปรียบคนอื่นอยู่เสมอนะคะ ต้องโดนเอาเปรียบ อ่า คือถ้าไม่ใช่คนรอบข้างเอาเปรียบก็คือสถานการณ์มันบีบคั้น มีความรู้สึกว่าทำอะไรแล้วมันเสียหายอ่ะ ไพ่ใบนี้มันมีความรู้สึกเสียหาย ทำอะไรก็ช้ากว่ากำหนดนะ อะไรที่จะได้จะได้ก็ไม่ได้สักที อะไรที่ควรจะมาเป็นของเรา มันก็ยังไม่เป็นนะเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องพักไหมนะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ Five of Cups นะคะ อาจจะต้องพักก่อนนะ มันมีความรู้สึกว่าคุณไปต่อได้ใช่ไหม แต่ว่า ใจของคุณครึ่งหนึ่งนะ ถ้ามองจากไพ่ใบนี้คือมันไม่อยากไปแล้ว มีความรู้สึกว่ารู้แหละว่าตัวเองต้องพักนะคะ แต่อีกใจหนึ่งก็คืออยากจะไปต่อ แต่ถ้าคำแนะนำของไพ่ใบนี้นะคะ คือหยุดพักก่อน พลังงานของพระจันทร์นะคะ พระจันทร์เต็มดวงที่มีหมอกมาบดบังนะ หมายความว่าจริงๆมันมี energy ที่จะไปนะคะ แต่ว่ามองยังไม่เห็นทางข้างหน้า เพราะฉะนั้นในการที่จะทำให้ทุกอย่างเคลียร์ได้ คุณต้องกำจัดหมอกตรงนี้ไปก่อนนะคะ อะไรที่มันทำให้คุณรู้สึก มองเห็นภาพไม่ชัดเจน อะไรที่รู้สึกว่ามันบังตาคุณนะคะ คุณก็อาจจะต้อง กำจัดเขาออกไปบ้างนะคะ โดยการพักผ่อนนะคะ ไพ่ใบนี้ค่ะ คือพยายามแสวงหานะคะ ความองค์ความรู้ใหม่ๆก็ได้นะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องการงานและเกี่ยวกับเรื่องการเงินอย่างเงี้ย อาจจะไปหาช่องทางใหม่ หรือแบบกำลังศึกษาอะไรเพิ่ม แบบอาจจะเป็นอาชีพเสริมก็ได้ หรือว่ามันจะเป็น skill นะคะ ซึ่ง skill และการสร้างอาชีพสมัยเนี้ย มันไม่จำเป็นต้องแบบใช้เงินเยอะเสมอไปนะ เจนมองว่าคอนเทนต์ในแบบคลิปวิดีโอหรือว่าแบบช่องทางโซเชียลเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีแบบเกี่ยวกับการสร้างอาชีพนะคะ ถ้าเป็นคนที่ห่วงหรือว่ากำลังแบบว่าเคร่งเครียดเกี่ยวกับเส้นทางอาชีพหรือเส้นทางในอนาคต แต่ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบนี้ก็หมายถึงว่า ออกไป พบเจอผู้คนบ้างนะคะ อาจจะไม่ได้หมายความว่าต้องไปออกเดทหรือแบบว่าต้องพาใครไปเที่ยวอะไรเงี้ย แต่ว่าไปอยู่ในที่ที่มันมีพลังงานดีๆนะคะอ่ะอย่างเช่นไปไหว้พระ ที่จริงไปไหว้พระก็ได้นะคะ เหมือนแบบเป็นการออกไปเจอผู้คนออกไปนอกบ้านบ้าง แล้วแบบไปรับพลังงานที่ดีนะคะ ไพ่ใบนี้มันเหมือนแบบว่าอย่าอุดอู้ตัวเอง อย่าล็อกตัวเองไว้แบบนี้นะคะ คือไอการที่คุณจะพักอะ ที่ไพ่บอกว่าให้หยุดตรงนี้เราพักนะคะ คือพักเพื่อฮีลใจนะ ไม่ได้ไม่ได้ว่าแบบพักนะคะ แล้วแบบระหว่างที่พักอะ คือคิดแต่ว่าจะไปต่อไปต่อนะคะ ไม่ใช่พักนี่หมายถึงให้คุณอะหยุดเรื่องที่คุณ แบบ มันทำให้คุณ toxic หรือมันทำให้คุณแบบว่ามี question mark ในหัว และตอนนี้สิ่งที่คุณควรจะต้องโฟกัสคือการทำให้ตัวเองอะฮีลใจนะคะ ฮีลใจตัวเองอะ จริงๆการเรียนรู้หรือการแบบว่าหาเส้นทางอาชีพใหม่ๆ เจนมองว่ามันเป็นการฮีลใจแน่นะ เพราะมันเป็นการแบบสร้างความหวังให้เราอีกครั้งหนึ่ง หรือแบบมันเป็นการหาไอเดียหาสิ่งแบบใหม่ๆ เพื่อแบบทำให้เราลืมความทุกข์ของเราไปชั่วขณะนะ ที่เจนมองว่ามันก็ดี แฮงแมน เห็นไหม เขาบอกว่าหลังจากที่คุณนะคะ ยอมฮีลใจนะคะ ยอมศึกษา หรือยอมแบบเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆนะนะ The Hangman คุณจะได้รับมุมมองที่มันใหม่ขึ้นนะคะ บางครั้งอ่ะในการที่มองมุมหัวตั้งนะคะ มันจะทำให้เราเห็นอะไรเดิมๆ แนวเดิมๆ แต่บางทีการที่เราสลับลงมามองมุมกลับนะคะ คุณจะได้มุมมองใหม่ๆที่มันเป็นยังไง มุมมองใหม่ๆที่มันดูแบบว่ามีทิศทางหรือแบบมันต่างออกไปนะคะ แล้วหลังจากที่คุณระลึกได้นะคะ ได้มุมมองใหม่ๆ มันก็จะถึงเวลานะคะที่ไอเดียของคุณนะคะ สิ่งที่คุณอยากจะทำแพลนไว้ มันจะก่อตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นคือไพ่บอกว่าพักเถอะ นะ ถ้ารู้ตัวว่าไม่ไหว รู้ตัวว่ายิ่งแก้ มันยิ่งเขาเรียกว่าอะไร รู้ตัวว่ายิ่งแก้ไข รู้ตัวว่าพยายามทำอะไรให้มันดีขึ้นนะคะ เหมือนแบบเปิดโหมด masculine อะ เปิดโหมดไล่ล่า ยิ่งไล่ล่ามันยิ่งหนี ปิดไหม ปิดมาสงบจิตสงบใจนะคะ ฮีลตัวเองนะ ลองใช้ความรู้สึกนำการกระทำนะคะ ใช้ความรู้สึกนะ ฮีลใจเพื่อให้รู้สึกว่าเรา เราทำอะไรได้บ้าง ณ ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้นะคะ เราควรจะต้องทำสิ่งที่พอทำได้ ไพ่สี่ใบนี้นะคะ เขาบอกว่าเหมือนให้เราไปพักนะคะ เราให้เรากลับมาตั้งสตินะคะ ลองมองมุมกลับกันนะคะ แทนที่จะมองว่าทำไมทำไม่ได้ ลองมามองไหมว่าช่วงเนี้ยอะไรที่เราพอจะทำได้บ้าง ถ้าอยากได้งานใหม่นะคะ หรือแบบว่าอยากออกมารับงานอิสระ แบบอยากหาอะไรใหม่ๆให้ตัวเอง การศึกษานะคะ สำคัญ บางทีการแบบว่าได้แนวคิด ได้เรียนรู้ ได้ปรัชญาอะไรบางอย่างนะคะ จากแบบช่องทางโซเชียล จากแบบ คลิปอะไรต่างๆนะคะ ที่มีสาระและประโยชน์นะ มันอาจจะทำให้ได้พบมุมมองใหม่ พอมันมีความรู้สึกใหม่ พลังงานปรับใหม่นะคะ แล้ว ไอเดียใหม่ๆ ไอความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ มันก็จะทำ มันก็จะวนลูปกลับมานะคะ ทำให้เป้าหมายที่เราอยากจะไปอ่ะ มันดูมีความสำเร็จมากขึ้น มันไม่ได้วนอยู่ในแอ่ง อยู่ในแบบที่เดิมๆนะ เพราะฉะนั้นนะคะ คือมองว่า ฮีลใจเถอะค่ะ เจนว่าคนที่อยู่ <laughs> ที่มาเจอไพ่กองเนี้ยอาจจะแบบต้องฮีลใจนะคะ หรือแบบว่าต้องหาเวลาว่างนะคะ มาแบบว่า หยุดคิดเรื่องที่แบบมันทำให้เราฟุ้งซ่านนะคะ ไพ่ใบนี้ค่ะ คือที่ผ่านมานะ อย่างเนี้ยมัน judgment มันออกสองใบเลย เจนมองว่าคำพูดของคนอื่นนะคะ มีผลกับคุณพอประมาณ แต่ว่าคุณก็เลือกที่จะไม่ใส่ใจได้นะ คุณก็อยู่กับคนที่เขาเป็นพลังงานบวก จริงๆมองว่าคนที่รักคุณก็มีนะ คนที่แบบรักแบบ เป็นพลังงานบวกเชิงลบก็มี แต่ว่าอยากให้คุณมองแค่คนที่เขา ให้ค่ากับคุณ คนที่เขารักคุณนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่จะหยุดพักนะคะ หยุดพักเพื่ออะไรนะคะ หยุดพักเพื่อระดมความคิด หยุดพักเพื่อ เข้าใจตัวเองจริงๆนะ กลับมาทำความเข้าใจกับตัวเองว่า เราทำอะไรได้ แล้วที่ผ่านมาอะไรอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ บางครั้งการที่เกิดขึ้นอะไร หรือดูว่าเราเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทำไมมันถึงไม่ไปแบบมันไม่สำเร็จสักที ไอ้สิ่งที่คาดหวังมันยังไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราเฝ้ารอผลลัพธ์มันมากเกินไปนะคะ แต่ว่าเราไม่ดูเหตุเลยว่าเราพอจะทำอะไรได้บ้าง สมมติว่าเราอยากได้งานใหม่ แต่เราไม่พัฒนาตัวเอง เราแบบว่าไม่สามารถไปสู้คู่แข่งได้ เราก็คงจะ ไม่ได้งานใหม่ในธุรกิจที่ หรือในโลกที่แบบทุกอย่างมันกำลังหมุนไป คุณเชื่อไหมแบบไม่ต้องดูเรื่องดวงก็ได้นะ เรื่องแบบโลกสมัยเนี้ย คือมันมีเทคโนโลยี มันมีแบบนวัตกรรมอะไรใหม่ๆเข้ามาทุกวัน มันต้องเป็นการปรับตัว เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ การปรับตัว การหาแหล่งความรู้ องค์ความรู้ มุมมองใหม่ๆ เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตของเราอ่ะ เจนมองว่ามันค่อนข้างจำเป็นนะคะ อ่า เดี๋ยวเจนจะเปิดไพ่นะคะ เพื่อดูคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ คำแนะนำนะคะ แน่นอนค่ะ ตอนนี้คือ หลังจากที่คุณนะคะไป ไปฮิวใจตัวเองนะคะคำแนะนำจากไพ่นะคะบอกว่าหลังจากที่ฮิวใจคุณก็จะได้ไอเดียความคิดนะคะหรือแบบว่ามันมี แบบเหมือนมีสติอะพอมันมีสติมากขึ้นคุยกับตัวเองแล้วคุณจะเข้าใจว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วคุณจะรู้แบบด้วยตัวคุณเองเลยว่าไอการจะชิฟไปถึงเป้าหมายอะมันควรจะต้องทำยังไงนะคะถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การสื่อสารนะคะไพ่ใบนี้หมายถึงว่าคุณก็จะเป็นคนที่แบบสื่อสารได้แบบตรงไปตรงมามันดูแบบไม่เว่นเวอร์นะคะแล้วดูแบบไม่ไร้สาระนะคะดูดีมีทิศทางมากขึ้น นะคะไพ่ใบนี้นะคะแน่นอนคำแนะนำนะคะก็คือการสงบวาจานะคะสงบจิตสงบใจนะคะพยายามไม่ ต้องพูดจาให้น่ารักนะคะเราเป็นคนที่น่ารักต่อคนอื่นถึงแม้ว่าแบบช่วงนี้ในสังคมของเรานะคะจะมีคนที่ไม่น่ารักกับคุณเยอะแยะเลยนะแต่ก็ก็ก็ต้องทำให้ได้นะคะ Nine of Cups นะคะแล้วความสุขนะคะมันจะเข้ามาหาคุณเองนะพอคราวนี้ถ้าเป็นในเรื่องของ Nine of Cups นะคะเจนว่าอะไรหลายๆอย่างที่มันติดขัดมันจะเริ่มเข้ามาดีขึ้นถึงแม้มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปถึงระดับสิบแต่ว่ามันเป็นระดับที่คุณนะคะจะมีความพึงพอใจมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอันนี้ก็คือพลังงานของไพ่เจนนะเจนก็อยากให้พลังงานดีๆของไพ่เจนนะคะส่งไปถึงคุณทุกคนนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะจงมีแต่ความสุขนะคะ มีเขาเรียกว่าอะไรไปพักฮิวใจนะคะจะนั่งสมาธิก็ได้นะคะหรือไปไหว้พระไปทำให้แบบจิตใจเราแจ่มใสกาแฟสักแก้วเครื่องดื่มที่ชอบนะคะหนังเพลงที่ชอบฟังนะคะวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ก็ลองไปพักใจดูเนอะเผื่อจะได้คำตอบอะไรที่แบบว่ามันสามารถพัฒนากลับมาพัฒนาตัวเองได้นะคะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องเศร้านะคะหยุดพักตรงนี้นะคะแล้วฟังสิ่งที่ไพ่เขาอยากจะปลอบใจนะคะคำแนะนำจากไพ่ของเจนนะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะคะกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะคะหรือว่าจะกดติดตามกด subscribe ก็ได้นะคะเพื่อที่จะไม่พลาด message ดีๆจากไพ่ของเจนนะคะหรือว่าถ้าใครที่มีปัญหานะคะเรารู้สึกว่าอยากมีที่ปรึกษาคอยแบบฮิวอกฮิวใจให้นะคะก็สามารถทักไลน์ลงมาที่ลิงก์ได้นะคะก็วันนี้เจนก็ขอลาไปก่อนนะคะก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย